ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาชมน้องง่วงนะฮะ นี่คือรถไฟฟ้า Lumin จากค่ายฉางอันนะครับ เปิดราคามาแล้วด้วยมีทั้งหมด 2 เกรดด้วยกันนะครับ มีตัว AC และ DC นะฮะ มาพร้อมแบตลิเธียมไอออนแบบ LFP 28 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แรงม้านะก็ 43 แรงม้านะครับ ราคาจำหน่ายสำหรับตัว DC นะ ผมพามาชม DC ก่อน 499 นะครับ 499,000 นะฮะส่วนตัว AC นะครับ ชาร์จกระแสสลับ ชาร์จช้า ชาร์จแบบ overnight charge ถูกกว่า 20,000 นะครับ 479 ดูง่ายๆ คันไหนเป็น DC นะฮะ DC จุดชาร์จอยู่ด้านขวานะครับ ส่วนตัว AC อยู่ด้านซ้ายนะครับ ที่เขามีฉายาว่าน้องง่วงก็คือตาเขาค่อนข้างปรือนะครับ เก๋มากในเรื่องการดีไซน์โคมไฟหน้านะหน้าตาน่ารักน่าชังนะครับ เรื่อง detail ต่างๆ ที่จีนขายดีมากนะครับ แล้วจะบอกว่าที่เมืองจีนเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่เขาขายดีเป็นตัว AC ด้วยนะ ที่มาใหม่เนี่ยเพิ่งจะมาเปิดตัวพร้อมกับประเทศจีน ก็คือตัวไฟ DC นี่แหละชาร์จกระแสตรงมันก็จะชาร์จให้มันเต็มได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนแบต 28 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะ เรื่องสเปคมอเตอร์เนี่ยเน้นเรื่องของแรงบิดนะครับม้าอัดไม่เยอะ ตีนปลายนะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 101 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าพอใช้งานเป็นรถแบบว่าคือก็เดินทางได้รอบเมืองได้แล้วแต่นะครับ มันไม่ใช่แบบยุค low speed EV แบบพวก รถคันเล็กๆ แบบวู้หลิงตัวแรกๆ หรือพวกฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ ตัวนี้เป็นรถใช้งานขับข้ามอำเภอไปต่างจังหวัดได้นะครับ แต่สเปคเนี่ยก็ทำมาแบบว่า ก็เป็น eco หน่อยนะครับ มาชนกับพวกรถ Eco Car เลยเห็นไหม ล้อยาง 14 นิ้วนี่เราไม่เห็นนานแล้วนะ 165 70 14 นะฮะ ส่วนราคาบางคนก็คาดหวังว่าแบบ มันจะไม่ถึงมันก็ไม่ข้าม 5 แหละนะแต่คิดว่ามันจะอยู่สัก 450,000นะครับ ตรงนี้ก็ลองดูครับเพราะว่า body เขาถือว่าค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ความยาว3เมตร2นะกว้างเมตร7สูงเมตร6นี่คือสเปคของตัวรถนะครับ เป็นรถ นี่เป็นไง ใครอยากได้ 3 door คือความฝันนะครับ นี่คือรถไฟฟ้า จาก Lumin เนี่ยมี 3 ประตู หน้าตาน่ารักน่าชังดูประตูเขาดิ ใหญ่มากนะครับ ประตูบานทั้งคนขับผู้โดยสารนี่ยังกับพวกรถคูเป้เลย นะประตูบานใหญ่มาก ส่วนพวก ADAS เนี่ยระบบความปลอดภัยก็เป็นพวก พอใช้งานนะครับ ระบบรักษาเสถียรภาพในการทรงตัว ระบบออกตัวเป็นทางลาดชันอะไรอย่างนี้มีนะครับ แต่พวก ADAS อันล้ำสมัยอะไรเงี้ยไม่มีนะเพราะว่า ยังไปไม่ถึงพวก เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยไม่มีนะครับ เบรกมือเป็นสลิงเห็นไหมล้อกระทะฝาครอบ นะครับดิสเบรกด้านหน้าด้านหลังดรัมเบรกนี่ ก็อยากรู้ใช่ไหมครับความอเนกประสงค์ นี่ฉางอันนะครับ แต่แบรนด์เนี่ยคือแบรนด์ Lumin เปิดประตูท้ายดู นี่ฮะ พอพับเบาะแล้วเป็นแบบนี้ นะ ก็ทนมือทนเท้าดีเหมือนกันนะครับนี่ มาดูภายในมาตามมาครับ นี่ที่เปิดประตู เก๋ๆนะฮะสไตล์รถไฟฟ้า นี่ เขามี ในสเปคนะครับแจ้งว่า เดี๋ยวจะมีในส่วนของ Apple CarPlay เหมือนกันแต่จะใช้ได้ในช่วงปลายปีนะครับรอการอัปเดตนะฮะ เฮ้ยขึ้นลงง่ายอยู่นะ ภายในเป็นแบบนี้ นะฮะ คือเป็นรถไฟฟ้าที่ทำมาแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะก็ เขามีนะฮะฉางอันเนี่ยมี S07 L07 ในแบรนด์ของ Deepal คือมันก็จะมีอะไรที่ล้ำมากรถเนี่ยแค่ประคองพวงมาลัยละนะเป็น semi-auto แล้วระบบ รอบคันมีหมดกล้องรอบคันเซ็นเซอร์นะครับแต่ตัวนี้ก็จะตัดออกไปนึกออกไหมครับแต่อย่างพวกรถที่มีของเต็มระบบอย่าง Deepal S07 ที่เขาขายอยู่เนี่ยค่ายนี้ขายอยู่ในเมืองไทย 1.4 ล้าน นะ แต่อันนี้ 490,000 เงินล้านหนึ่งเยอะไหมก็เยอะนะ อยู่ต่างจังหวัดคือสร้างบ้านได้เลยนะ ถ้ามีที่อยู่แล้วนึกออกไหมฮะ ก็ให้เห็นว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับของกลุ่ม เป็นรถไฟฟ้าราคาถูก เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าราคาถูกนะครับแบต 28 กิโลวัตต์ชั่วโมง นะก็ชาร์จเต็ม 100% วิ่งแบบเรื่อยๆน้องแหนงน้องแกะก็พวกนี้ก็ระดับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงไหมนะ200 กิโลเมตรนะครับ แต่สำหรับคนที่ ทำงานไม่ไกลบ้าน ตัวนี้ ค่อนข้างจะเหมาะ ถ้าถามผมนะ ผมชอบเลยคือหน้าตา ดีไซน์ แล้วก็ประตูขึ้นลงบานใหญ่นะครับส่วนคนข้างหลังก็เนี่ยพับเบาะมันก็ดูขึ้นไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เนี่ย พอพับแล้วขึ้นลงง่ายคือเฟรมประตูเนี่ย เขาทำมาใหญ่มาก เนี่ยคุณขึ้นลงได้ง่าย ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้เขามี ยี่ห้ออะไร Evo วูหลิง อันนี้น่าใช้กว่าเยอะ นะอันนี้พูดตรงๆนะ พูดตรงๆ คือความน่าใช้มันก็คืออย่างที่บอกครับ ดีไซน์หน้าตาสีสันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าให้ผมซื้อผมไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเขาแน่นอนเราซื้อแล้วก็ ถ้าจะขยับไปรถไฟฟ้าเราก็อยากได้ครบใช่ไหมเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold adaptive cruise control นะพวกนี้มันไม่มี นะครับเราก็ต้องไปตัวแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ BYD เงี้ยราคาพวก Dolphin พวกกลุ่ม 7-8 แสนไปนู่นเลยนะครับ แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ลูกค้าจะตัดสินใจและปวดหัวหน่อยก็คือ NETA V2 เพราะ NETA V2 เนี่ยกลุ่มราคาอยู่แถวนี้เลย ชนกันเลย แต่ตัวนั้นเนี่ยมี 5 ประตู อันนี้ 3 ประตู แล้วเขามี ADAS แล้วมี Adaptive Cruise Control แต่หน้าตา Lumin มันน่ารักกว่าเยอะด้วยนะครับ ตัวนั้นเขาก็พยายามปรับเนาะจากธรรมดาก็จะปรับให้เป็นแบบมินิคาเยนละ เนี่ยสวิตช์ push start นะครับ เข้าเกียร์เนี่ยเป็น dial หมุน D N R เข้าเกียร์ N ได้ด้วย จบแค่นี้ไม่ต้องเข้า P Park นะครับ เพราะว่าคุณเข้า N แล้วคุณดึงเบรกมือเอา นี่แล้วสวิตช์ปรับกระจกขึ้นลงอยู่ตรงกลาง กระจกไฟฟ้านะครับ จอก็เดี๋ยวเสียบมือถือได้นะฮะ รอสักพัก จุดชาร์จไฟก็มีมาให้นะครับ ด้านหน้า 1 จุด ด้านหลัง 1 จุด ด้านหลังไม่มีแอร์แล้ว รถสั้นแค่นี้ วัดจากหน้าถึงหลังอ่ะ3 เมตร 2นะฮะ มีกระจกมาให้อะไรนิดหน่อย หน้าตาน่ารักดูมิเตอร์ของเขานะรูปแบบก็เป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับ ง่ายๆเดี๋ยวผมดูซิ ก็ปรับโหมดอะไรไม่ได้มากแล้วนะครับ แสดงแบบนี้เลย เดี๋ยวคงมาเล่นตรงนี้แหละ ตอนที่เสียบมือถือเพื่อดูค่าอะไรต่างๆ เรื่องการขับนะประจุไฟการ regen นะครับ นี่ง่ายๆ อ๋อ ตัวนี้ก็อาจจะแบบ ก็ยังพอแบบอะไรนะ มันอาจจะไม่กว้างสักทีเดียว แต่ก็ยังพอจะลงซ้ายลงขวาได้นะเนี่ยเป็นคล้ายๆว่าไม่ถึงกับ walk through แต่ก็โล่งๆนะครับคอนโซลมาลองขับได้นะครับ Lumin เนี่ยมีให้ลองขับ test drive ที่สนามทดสอบด้านหลังนะครับน่าจะเพียงพอเลยรถสเปคแบบเนี้ยขับในสนามที่เขาจัดแบบแคบๆ ซ้ายขวา slalom อะไรเงี้ยได้ดูเรื่องของการออกตัวระบบกันสะเทือนช่วงล่าง และยิ่งมางานแบบนี้นะ คุณลองนั่งให้เต็มคันเลยเขามี instructor มีครูฝึกไปด้วยใช่ไหมเราลูกเมียนั่งดูข้างหลังนะครับ หรือไม่ก็เชิญครูฝึกไปนั่งข้างหลัง เราลองสองคนนั่งดูว่ามันนั่งดีไหมนะครับ ถ้าขับแบบนี้อ้าวพวงมาลัยโอเค ปรับขึ้นลงอะไรไม่ได้แล้วนะครับ จะอยู่อย่างนี้เลยปรับเบาะเอานะฮะติดไว้ก่อนเรื่องของการทดลองขับนะ แต่มาแล้วมาเร็วด้วยนะสำหรับ Lumin พวงมาลัยขวานะครับ ก็มาชมได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของตัว AC ให้ดูด้วยนะ แล้วก็ตัวที่แต่งลวดลายกราฟิกต่างๆเนี่ยให้ผมบอกดูตัว DC จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยมาแล้วชาร์จเต็มเร็วแน่นอนเพราะว่าแบตเพียงแค่ 28 กิโลวัตต์ชั่วโมงเท่านั้นเอง นะฮะใช้แบบว่า วันต่อวันนะครับพิกัด 150-180 กิโลเมตรเนี่ย พอได้ลุ้นๆนะครับอยู่ที่บูธรวมเลยนะครับของฉางอันนะฮะ Deepal กับ Lumin เนี่ยเป็นแบรนด์ภายใต้ฉางอันกรุ๊ปแล้วเดี๋ยวเขาจะมีอีกแบรนด์หนึ่งก็คืออวตารนะไหนๆวันนี้อยู่ที่บูธของฉางอันแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูรถโมเดลอื่นๆของฉางอันด้วยตามมาครับไป ในบูธฉางอันนะฮะยังมีรถโมเดลอื่นที่ขายดีนี่ตัวนี้ขายดีมาก Deepal S07 นะครับนี่ฮะ รถดีเลยเนียนมาก นะครับอ่ะไปดูใกล้ๆกัน เนี่ยตัวนี้มันเป็น SUV แล้วก็ผมมีรีวิวไว้แล้ว ชัดเจนมากๆนะครับเปรียบ เทียบกันระหว่าง Deepal S07 ตัว SUV แล้วก็ตัว ที่เป็นซีดานนะฮะเป็นไฟฟ้าทั้งคู่ สำหรับ ฉางอันนี่เขาเน้นเลยนะครับ สีดำนี่ก็สวย นะฮะ สีดำนี่ก็สวย เนียนมากนะครับ มาชมตัวจริงกันได้ สง่ามากเลอค่า นะครับหน้าทนุถนอม แล้วก็มีสี ส้มแดงแบบนี้โอ้โหค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็น SUV เช่นกัน โอ้โหสไตล์แบบเส้นสายค่อนข้างเฉียบคมนะ ตัวนี้1.4 ล้านไม่น่าเชื่อนะว่า ฉางอันนี่ทำรถออกมาค่อนข้างสวยเลยตัวนี้นะครับ สีส้มภายในเบาะสีน้ำตาลนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสเรารับมารีวิว test drive อีกทีหนึ่งนะครับ พามาดูน้องง่วงอีกสีหนึ่งนะก็คือสีเขียวมิ้นท์ตัวนี้ก็ยังเป็น DC นะครับเนี่ยชาร์จกระแสตรงได้ ภายใน สวยมากมาดูสิ เบาะนั่ง นะครับ เป็นหนังเทียมนะฮะแต่แบบ มันสลับกันข้างบนเป็นผ้าแล้วปัก Lumin มาเลย เฮ้ยสีแบบพาสเทลมากภายนอกสีมิ้นท์ภายในสีเบจตัดกับสีส้ม และคันนี้เปิดระบบ on แล้วครับเข้ามาดูกันได้ ดูจากฝั่งนี้จะเห็นความสวยงามของ จะเรียกว่าสวยก็ น่ารักจะตรงกว่านะครับเรียกว่าน่ารักจะตรงกว่า นี่ฮะเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของ การเสียบสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ เดี๋ยวรอก่อน นะฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง สัญญาแล้วนะ นะครับมันมีก่อนหน้านี้มีแบบว่าบางค่ายเนาะไปสัญญาลูกค้าไว้แล้วมันแบบทำไม่ได้อะไรไอ้เรื่องของการอัปเดต เพราะว่าบางครั้งเนี่ยฮาร์ดแวร์ รวมถึงชิป ถ้ามันไม่รองรับคุณเขียนซอฟต์แวร์มาเนี่ยให้เขาเปิดระบบมาเจอกันยังไงมันก็ทำไม่ได้นะครับแต่ของ Lumin เนี่ยเขาใส่ไว้ในแคตตาล็อกว่า เดี๋ยวมันจะใช้ได้นะครับประมาณสักเดือน 8 ปี 2024 สำหรับ Apple CarPlay นะครับ อันนี้ให้ดูเฉดสี เนี่ย คันนี้พร้อมเดินทางแล้วเนี่ยอันตรายมากนะเนี่ยอยู่บนเวทีด้วย มีโหมด Eco โหมด Sport นะครับ Press Brake to Start โอเค คือ on ระบบนะครับแต่ ถ้าไม่เหยียบเบรกก็ไม่ไปแต่อันนี้พร้อมไปนะเนี่ย นะครับมาดูเรื่องของรถไฟฟ้าในวันรอบทั่วไปนะตรงนี้ฝากไว้ด้วยดูด้วยนะครับถ้าคันไหนมันพร้อมอะไรเงี้ยแจ้ง staff เด็กๆอาจจะไม่รู้เด็กเดี๋ยวนี้ขามก็ถึงนะ15 16นะครับเผลอไปเหยียบเบรกอะไรมา ไปหมุนมั่วซั่วรถพุ่งได้นะครับ นี่ กระจกบานใหญ่มาก อ๋อขึ้นลงเป็นไฟฟ้าแต่ไม่ได้ออโต้นะครับ ไม่ได้ใส่กล่องมาให้ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองแบบวัดระยะปกติหลายคนคงอยากรู้ว่าถ้าเข้าไปอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยนั่งมันจะเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ เห็นหน่อยคือคู่หน้าเนี่ยค่อนข้างกว้าง นะครับ Headroom Legroom space ต่างๆเยอะเหลือเฟือเลยเดี๋ยวดูข้างหลังกันมั่ง เฮ้ย belt สีส้มด้วยเหรอ น่ารักอ่ะ ถ้าเขาเอ็นมาอีก พอดี ไม่แคบ แต่ก็ไม่กว้างนะคือถ้าเราเอาความแคบของ รถไฟฟ้าอย่าง Volvo EX30 เนี่ยเป็นมาตรฐานความแคบนะครับตอนนี้ ตัวนี้ก็ ถือว่าดีกว่าหน่อย นะครับ แต่ไม่ใช่แบบ ก็กว้างนะก็เห็นอยู่ มันได้ความกว้างอ่ะใช่คือด้านขวางนะฮะแต่สเปซเนี่ยในส่วนของเลกรูมคือหัวเข่าเนี่ยก็ไปติดนะครับแต่ความติดของมันก็คือเขาเป็นแค่แผ่นผ้าใบนะครับ หุ้มไว้ในโครงเบาะ คุณจะดันยังไงก็ได้ นะมันไม่ใช่แบบพอชนแล้วมันเจ็บเข่าอ่ะมันเป็นแค่ผ้าบางๆแล้วข้างในมันกวงนึกออกไหมฉะนั้น แต่มันก็ไม่ได้แคบเท่า EX30 นะแต่ก็หมดระยะแค่นั้นเองถ้าเอาเรื่องระยะเนี่ยแต่มันทิ่มเข้าไปได้ เนี่ยครับแบบนี้ ทำหัวหมอนแบบว่า นั่ง4 คนนะ เวลาลงนะครับ เนี่ย คือมันทำประตูบานใหญ่นะเพราะรถเป็น3ประตูให้ขึ้นลงได้ง่ายนะครับ โอ้สีเขียวสวยนะ หายากนะที่จะทำรถสีเขียวแล้วตกแต่งอะไรเงี้ย ให้สวยลงตัวนะครับด้วยความที่มันเป็นพาสเทลแบบนี้นะครับ นี่ เสาวิทยุแบบคีบฉลามเนี่ย เฮ้ยเหล็กทั้งนั้นเลยนะ ให้เหล็กอยู่นะ เหล็กทั้งคันนะครับ มีแค่กันชนเป็นไฟเบอร์นี่ น่ารักเลยทีเดียว โอ้โห ก็ประมาณนี้นอกจากตัว Lumin ตัวนี้เป็น DC นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู Lumin ที่เป็น AC ตัวนี้เป็น AC แล้วเขาก็ wrap สติกเกอร์นะฮะเป็นสไตล์แบบว่า touring นะครับสไตล์ Countryman เนี่ยฮะตัวนี้เป็น AC นะครับ ตัวนี้ก็ใช่ตัวนี้ก็เป็น AC นี่ เกิดมาเพื่อแบบว่าตกแต่งให้น่ารักเลยอ่ะดูดิ เป็น AC นะครับ น่ารัก เนี่ย น้องง่วงน่ารักนะครับ เนี่ย น่ารักมาก ก็มาเจอตัวจริงน้องเขาได้นะครับสำหรับน้องง่วงน่ารัก เห็นไหม หลงเลยหลงเลย หลงเลยนะครับ นอกจาก Lumin แล้วนะฮะก็โชว์อีกแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ขายตัวนี้เป็นกระบะนะเป็นกระบะไฟฟ้าแต่กระบะด้านท้ายเขามีฝาปิดกระบะมาเลยนะครับผมก็เคยเล่นอยู่เหมือนกัน CD 701นะที่จีนค่อนข้างจะขายดีตัวนี้เนี่ยประสงค์มากๆเขาเป็นรถกระบะนะ กระบะไฟฟ้าอ้าวจริงๆมาดู นี่ มาดูก็เฮ้ยพวงมาลัยขวา พวงมาลัยขวา นะครับ นี่ เฮ้ย เอาสิถ้าพวงมาลัยขวาแบบนี้ขายนะ นี่วิศวกรจีนกำลังจูนรถอยู่ด้วย ไม่มีเวลานะครับไม่มีที่ทำงานมานั่งทำงานอยู่นี่เลย พวงมาลัยขวาเพราะก่อนหน้านี้พวงมาลัยซ้ายอย่างเดียวนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เป็นพวงมาลัยขวา โอ้โห นะฮะ สุดมาก เร็วๆนี้เจอกันแน่นอนนะครับและนอกจาก S07 นะฮะ L07 Lumin ตัวนี้ กระบะที่แบบว่าเป็นกึ่ง SUV แล้วนะครับ เอาอวตารมาโชว์นะงานก่อนหน้านี้ก็เคยโชว์แต่หลังจากที่ ผมไปร่วมทริปกับทางฉางอันนะฮะแล้วก็ได้เจอกับ ผู้บริหารของเขาเขาก็พูดชัดเจนว่า อวตารจะมาขายและก่อนหน้านี้ที่ผมไปลองนั่งลองจับที่จีนนะครับ มันเป็นพวงมาลัยซ้ายวันนี้ อวตารพวงมาลัยขวามาแล้ว โอ้ย บอกว่า มันคือ SUV ที่แบบว่าเป็น Luxury Brand ของทางฉางอันเลยนะครับตัวนี้ นี่ มาแล้วมาดูใกล้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ อวตารพวงมาลัยขวา เฮ้ยแค่เปิดประตูกระจกก็ลดลงมารอเลยแล้วดู สุดมาก แบบนิ่มมาก นะฮะ แล้วรถแบบว่า มันวิ่งได้อัตโนมัติแต่คันเนี้ย โอ้สวยมากดูเบาะเขาสิเบาะแบบว่ารถสไตล์ GT เลย ตัวนี้อวตาร11นะครับ พวงมาลัยขวาด้วยสุดมาก งานค่อนข้างจะแบบว่าพรีเมียมเลย สวิตช์เขาแบบว่า น้อยแต่มากนะคือแบบว่าไม่เห็นเลยอะ ทุกอย่างไปอยู่หน้าจอหมดเลยนะครับนะฮะ เป็น soft close นะครับ เป็นประตูดูดนะเดี๋ยวโลโก้อวตารก็ซ่อนไว้ ข้างหลังนี่ยังสวย เนี่ย โลโก้อวตารนะครับ แล้วดูการทำสีของเขา นะโรงงานของเขาเนี่ยเขาบอกว่าการทำสีเนี่ยมันจะ เรื่อง layer ในการ coating นะครับ จะมากกว่าพวกรถ Deepal เลย ดูภายใน นั่งแบบ ว่า นะแบบพานาเมล่าอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ อวตาร11สวยมากโอ้โหดูขนาดล้อ122 นิ้วอ่ะรถจีนอ่ะ122อ่ะ ปิดประตูแบบยังกับพวกปิดประตูโรลส์รอยเลยอ่ะดูนะ นะฮะ เฮ้ย คือมีระบบช่วยในการเปิดปิดประตูนะครับ Soft Close นะฮะ โหดจริง อยู่ด้านท้าย ไม่หวงนะฮะ รถเขาราคาหลายล้านอยู่เลยนะฮะ พวกกล้องอะไรพวกนี้ก็คือระบบแบบว่าเอารถเข้าช่องจอดอัตโนมัตินะครับ นี่คืออวตาร11 สวยมาก อ่ะมาชมตัวจริงกันได้นะครับ จุดชาร์จอยู่ข้างนี้ งามมากครับสำหรับ อวตาร11 นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว SUV เขามีตัวที่เป็นเหมือน crossover ด้วยนะครับ อยู่ที่จีนเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อได้ง่ายๆนะครับสำหรับอวตารแบรนด์นี้เขาก็ คือราคาก็ค่อนข้างจะพรีเมียมนะครับ ศูนย์บริการต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนพวก Deepal เลยเขาจะแยกกันนะเหมือนเข้าแบบโชว์รูมพวกแบรนด์หรูหรือเป็น luxury car เป็นซุปเปอร์คาร์อย่างนั้นเลยนะครับ สมรรถนะเขามีตัวที่เป็น GT ตัวซุปเปอร์คาร์ด้วยนะครับ ใครที่อยากสัมผัสอยากชมตัวจริงนะฮะว่า รถจีนเนี่ยไปถึงไหนแล้วมาเยือนได้นะครับที่บูธฉางอันในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ส่วนคลิปของเราช่องของเราฝากด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง DriveAutoBlog ด้วยนะครับ ผมมินจาก DriveAutoBlog ลาไปก่อน สวัสดีครับ